ปิดใจบ่ก็เปิดบ่
เปิดใจ
เปิดใจหาคนโอ้คนลมหรือว่าจั่งใด
พ้อคนลม หาคนแบบ ลมไปบัด พอดีเราแบบให้จิตใจเรามันอันนั้นนะ เบิกบานไปนะ
อืม
ถ้ามีผู้จริงใจเราก็เอา
เว้าง่ายง่ายก็คือทางเจ้านี่ก็ผ่านประสบการณ์มาหลายเนาะ
โดย
ก็คือ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็พี้แหละ มาหาทางสาวโสดเนาะ ก็บ่รู้ว่าสาวโสดหรือว่าแม่ร้างเนาะ แต่สาวเหมยเองก็สิได้เข้าไปหาทางเพิ่น เพราะว่าทางสาวเหมยเองนี่มาครั้งแรกทำอิฐเนาะ ก็มื้อนี้ก็ป๊าบรรยากาศหนาวแรงลมก็ลมเนาะ จั่งใดก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นเลยเนาะ อ่ะสบายดีเดี้อ
สบายด
โดยสบายดีเนาะ
โดย
ทางเราก็ได้มาถ่ายทำครั้งแรกว่าซั้นซะ ชื่อจั่งใดน้อ
โดย ชื่อแก้ว
อายุจักปีเอ่ย
ยี่สิบแปด ปี
โอ้ ก็ถือว่าเป็นเอื้อยสาวเหมยอยู่เนาะ
โดย
<laughs> เป็นจั่งใดตอนนี้ปัจจุบัน
โสด
โสดบ่
โดย
อ้าว เป็นโสดมาโดนแล้วบ่
ห้าเดือน
ห้าเดือนแล้ว โอ้ ก็ถือว่าโดนเติบอยู่เนาะ
โดย
ก็ถือว่าครึ่งปีว่าซั้นซะเนาะ
ครึ่งปี
อืม จั่งใด อ่า เลิกรากับผัวก็ห้าปี อะ ห้าเดือน ก็ถือว่าโดนเติบ
โดน
เจ้าอยู่บ้านใดเกาะเจ้าน่ะ
อยู่บ้านค้อ
อยู่บ้านค้อ
โดย
โอ้ โดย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  ก็เลยแบบว่า แบบแนวใดเกาะ สาเหตุที่เราขออนุญาตถามเนาะ
โดย
สาเหตุที่เลิกรากับผัวเป็นจั่งใดเนาะ
ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าก็เรื่องผู้สาวหั้น
อืม
เรื่องผู้แสบผู้สาว ลมผู้แสบผู้สาว
โดย
บัดเราเว้าเขาก็มีแต่ว่าลมเล่นซื่อซื่อบ่ได้อิหยัง
อืออืออือ ทางเจ้าก็
ก็ปล่อยผ่าน
ทางเจ้าก็เห็นบ่
เห็น
เห็นว่าลมหั้นใด
โดย
อืม ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาก็รู้บ่ว่าเขามีลูกมีเมียยังอยากลม
รู้
เขารู้
โดย
เว้าง่ายง่ายเนาะ เราก็บ่ได้เว้าว่าแต่ผู้หญิงตัวเองเนาะ
โดย
บางคนนี่ก็รู้อยู่ว่าเรานี่มีลูก ผู้ชายเขามีลูกมีเมีย
โดย
มีครอบมีครัวก็ยังอยากได้ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
ของคนอื่นก็อยากเป็นครอบครองว่าซั้นซะเนาะ
โดย
ก็เลยทางเอื้อยก็เลยตัดสินใจ เลิกบ่
เขาแหละเลิกข้อย
เขา เขาเลิกเจ้า
โดย เขาบอกเลิก
อืม บ่
เขาว่าบ่มักแล้ว หมดใจแล้ว
ก็เลย เราก็เลยแบบว่าปล่อยเขาไปซะ
เราก็ไปต่อบ่ได้เดะ เขาบอกเลิกแล้วเราก็ เออ เลิกก็เลิก
เพราะว่าหนึ่งมาเขาก็บอกเราก่อนอะเนาะว่าแนวใดก็เราไปกันบ่ได้ก็เลิกก็คือเลิกก็ปล่อยกันไป
โดย โดย
ว่าซั้นซะเนาะ ก็เราบ่แม่นเนื้อคู่กันกะ
โดย โดย
ทางเอื้อยเดะสะมีลูกจักคนแล้วซะ
มีลูก อั่น ผู้เดียว
นำเพิ่นหั้นบ่ โอ้ มีลูกนำกันกับเพิ่นก็คนหนึ่ง
โดย
ผู้ชาย
โดย
หั้นเดะ ลูกก็ลูกก็มีนำกันแหละเนาะ
โดย
ทางลูกเดะสะมาอยู่นำเจ้าบ่
บ่ อยู่นำย่าเพิ่น
อยู่นำย่า
โดย
แนวใดก็เดี๋ยวนี้หั้น หรือว่าเจ้าสิเอามาเลี้ยงหรือว่าให้เพิ่นเลี้ยงเลย
อั่น เพิ่นบ่ติด อั่น แม่ปานใด เพิ่นติดแต่ อั่น ย่าเพิ่น
เว้าง่ายง่ายก็ย่าเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยติดว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย
ก็ ก็ส่ำแม่พู้นแหละเนาะ อั่นบ่
โดย
อั่น เพิ่นลูกหั้นนะเนาะ
โดย
ติด อั่น แม่ย่าก็ว่าซั้นซะ
โดย
หาคันว่าเพิ่นเบิ่งแยงลูกเราดีแล้วก็ปะนำเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
เราก็เที่ยวเบิ่งเพิ่นก็รู้เดะว่าเราเป็นแม่
โดย
ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
คันว่ายังน้อยนี้เรายังเด็กน้อยเขาบ่รู้อีโหน่อีเหน่หยังเนาะ
โดย
แต่ว่าอันนี้จักปีเกาะลูกเจ้า
ห้าปีแล้ว
หั้นเดะ เพิ่นก็รู้เดะว่าแม่เป็นไผหั้น
โดย
คันว่าใหญ่มาเพิ่นก็สิไปหาเองดอกแม่น่ะ
โดย
บ้านเมืองเจ้าเพิ่นก็เห็นบ่
เพิ่นเคยไปอยู่
หั้นเดะ เพิ่นก็เคยไปอยู่ ใหญ่มาก็บ่เป็นหยังดอก อยู่นำย่าก็
โดย
อยู่ใกล้กันอยู่เดะ
โดย
เจ้าก็เที่ยวไปเที่ยวมาแม่นบ่
โดย
ตอนนี้ก็ ยังคิดอยากไปไทยอยู่บ่
นี่แหละว่าสิไป
อืม สิไปเหิงปานใด
ประมาณปีใหม่นี้แหละ
ปีใหม่
โดย
โอ้ เฮ็ดแล้วบ่บัตรกะ
บัตรน่ะยัง
ยังทันได้เฮ็ดหรือว่าจั่งใด
ยัง กำลังสิแล่นบัตร
กำลังสิแล่นบัตร
โดย
โอ้ ก็หาเฮ็ดบอกเฮ็ดบัตร เราไปถูกต้องมันก็สบายเนาะ
โดย
ถ้าเราหาบ่อนงานที่ดีเราก็ไปเฮ็ด อั่น บัตรอิหยังเกาะ เขาเอิ้น เอ็ม โอ ยู บ่เนาะแล้วก็ได้หลายปีจั่งบ่ได้ต่อว่าซั้นซะ
โดย โดย โดย
อืม ทางเจ้าเคยไปไทยอยู่บ่
เคยไปแล้ว
อืม เคยไปเฮ็ดงานหยังเกาะ
เฮ็ดงานบ้าน
เฮ็ดงานบ้าน
โดย
ก็เงินเดือนก็พอได้ใช้อยู่ติ
เงินเดือนหมื่นสอง
หมื่นสอง
แล้วก็มีโบนัสทุกปี
หั้นเดะ เงินเดือนหมื่นสองก็มีโบนัส แล้วก็ทุกปี
โดยโดย
แล้วก็ กินอยู่นำเพิ่นบ่
โดย
หั้นเดะ กินอยู่นำเพิ่นเราก็ได้เงินเก็บจากตัวนั้นเนาะ
โดย
ก็ดีกว่าเรา บัดเราอยู่บ้านเราถามว่ามันมีบ่งานก็มีเนาะ
โดย
แต่ว่าเงินเดือนมันน้อยว่าซั้นซะเนาะ
แม่น มันบ่คุ้ม
แม่น อีกอย่างค่าน้ำมันรอกน้ำมันรถเราก็บ่พอเนาะ
โดย
อยู่พู้นยังว่า ห้องก็บ่ได้เช่าติอยู่นำเพิ่นหั้น
บ่ บ่ได้เช่า กินอยู่นำเพิ่น
หั้นเดะคัน หั้นเดะ คันคือเจ้าสิไปบัดนี้เจ้าก็สิไปบ่อนเก่าบ่
ก็สิไปเยี่ยมเพิ่นอยู่
อืม เพิ่นก็คือสิใจดีว่าซั้นซะเนาะ
ใจดีอยู่นำเพิ่นมาแปดปี
โอ้ ก็ถือว่าโดนเติบเดะนี่
โดย
อืม เจ้าหั้นได้อยู่นำเพิ่นฮอดแปดปีพู้น
โดย
โดยโดยโดย ครอบครัวเพิ่นมีหลายคนบ่อยู่พู้นกะ
บ่ มีแต่พ่อแม่ลูกสามคน
พ่อแม่ลูกสามคน
โดย
เว้าง่ายง่ายก็เราเฮ็ดดีกับเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เชื่อไว้ใจเราทุกอย่างว่าเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็เลย อ่า ไว้ใจเรา เพิ่นก็รักแพงเราก็ส่ำลูกพู้นใดอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
อืม โดยโดยโดย ก็เงินเดือนก็หมื่นสองก็ถือว่าสมควรหลายอยู่เดะงานบ้านเนาะ
โดย
ได้อยู่ได้กินก็อยู่นำเพิ่นเบิด
โดย
เราก็ได้ซื้อเสื้อผ้าหน้าแพร เผลอเผลอเพิ่นมีเพิ่นก็ยังให้เราเดะเสื้อผ้าเนาะ หั้นเดะ โอ้ ทางเจ้าเลิกรากันกับผัวนี่ก็คิดอยากสิสร้างครอบครัวอยู่บ่ ฮะ
คิดอยู่ ก็คือสินานอยู่ เบิ่งไปก่อนน่ะนะ
อืม แต่ตอนนี้ถามว่าเปิดใจบ่ก็เปิดบ่
เปิดใจอยู่
เปิดใจหาคนโอ้คนลมหรือว่าจั่งใด
คนลม หาคนแบบ ลมไปบัด พอดีเราแบบให้จิตใจเรามันอันนั้นนะ เบิกบานไปนะ
อืม
ถ้ามีผู้จริงใจเราก็เอา
เว้าง่ายง่ายก็คือทางเจ้านี่ก็ผ่านประสบการณ์มาหลายเนาะ ก็คือเลิก
โดย
เลิกรากับผัวหั้นแหละเนาะ ก็ถือว่าหลายเติบเดะเนาะ เรา ผัวไปมี อันน่ะ เมียน้อยเนาะ เราก็จับได้แบบซี้นะ แล้วเพิ่นก็มาบอกเลิกบอกลาเราซี้ ความเจ็บปวดในใจนี่ก็บ่อยากให้เว้าเดะเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ก็เราก็ครอบว่าเชื่อใจเพิ่นหั้นนะ
โดย
ก็เลยให้เพิ่นไปไทยบ่ ตอนที่แรกหั้น
เพิ่นอยู่ไทย
จั่งว่าเลิกรากันตอนใด แบบว่าอยู่ในไสตอนนี้หั้น
ตอนอยู่นำกันก็เรื่องแบบระหองระแหงกันอยู่ พอไปพู้นเพิ่นก็โทรมาบอกเลิกเลย
อืม อืม แบบเจ้าหั้นอยู่บ้าน เพิ่นน่ะไปไทย
โดย
แล้วก็โทรมาบอกเมียว่าเลิกกันซะ
เออ บ่ บ่มักแล้ว
บ่มักแล้ว
บ่ใจแล้ว เพิ่นว่า
แล้วก็เลย เราก็เลยแบบว่า
เราก็ไปต่อบ่ได้แล้ว
แบบว่าได้ยินผัวเว้าคำนั้นขึ้นมาว่าไปต่อบ่ได้
โดย
แล้วก็เลยว่า เออ
นอนไห้อยู่ห้ามื้อ
อืม เจ้าหั้นใด นอนไห้ฮอดห้ามื้อพู้น <laughs> ก็บ่ติเดะเนาะเฮ้ย เป็นไผไผก็ไห้คือกันแหล้ว
โดย
แนวเรารักมักผัวเราเนาะ
โดย
ก็แนวลูกเต้าก็มีนำกัน แล้วผัดมาบอกว่าเลิกรากันไปกันบ่ได้แบบ โอ้ ข้อยยังฮอดสิบพู้นบ่จัก <laughs> สมมุติว่าหั้นเนาะ
โดย
ว่าบ่ติไผเด้อเฮ้ยเรื่องความรัก
โดย
เรื่องของคนผัวเมียเนาะ
โดย
ก็คือถามว่าเจ้าสิโอ้ลมบ่ ก็โอ้ลมอยู่เนาะ ว่าสิเปิดใจอยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่าหาแต่ก็อยากหาคนที่ว่ารักมักแท้แหละเนาะ บ่ให้ตั๋วให้ต้มแหละเนาะ
โดย ก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่า อั่น ทำใจได้ไว
อืม
ก็เรา เรา เรา เราคิดแค่แบบว่า คนที่ผ่านมาน่ะเขาดีนำเรา เขารักเราน่ะ เขาได้ตายจากเราไปแล้ว
โดย
เออ แต่คนทุกมื้อนี้หั้นมันบ่แม่นของเราแล้ว คิดแบบซี้เราก็อยู่ได้
อืม
เราก็ เออ ทำใจได้ เราก็สามารถแบบเปิดใจลมคนอื่นได้จั่งซี้หั้นนะ
อือ
เออ
ๆ ๆ ๆ ๆ
เราคิดว่าคนที่ดีกับเราน่ะ เขาได้ตายจากเราไปแล้ว
โดย ๆ ว่าต่างจากใจเราซะ
โดย
ว่าซั้นซะเนาะ
แม่นแม่น
อืม
คนที่เขามาบอกเลิกเราน่ะ มันคือคนแบบที่เราบ่จักเลย
อือๆ
คิดไว้ซี้เราก็ทำใจได้
แม่นแม่นแม่น ก็บ่คิด ก็ดีเด้อเอื้อยเอ้ย
โดย <chuckles>
ที่ว่าเอื้อยคิดแบบนั้นได้หั้น
โดย
เพราะว่ามันก็คนเราเนาะ มันก็ได้เลิกรากันแล้ว
อืม
มันก็บ่แม่นเนื้อคู่กันว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย
เราก็มีแต่มุ่งหน้าหาตั้งตัวใหม่ว่าซั้นซะเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ โดย
แม่น ก็หาคนที่ว่าดีกับเรา ถ้าสมมุติว่าบางเทื่อเราอยู่ไปถ้ามันมีแต่ร้ายมีแต่เว้า มีแต่ร้ายกัน ผิดกันตลอดก็
ก็บ่มีความสุข
แม่น ก็มีความสุขคือเก่า
เหมือนกับเราบ่ได้อยู่กับคน เหมือนเราอยู่กับคนใหม่เลยแบบนั้นน่ะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
ก็มีแต่เรา
เขาบ่แม่นคนเดิมของเราแล้วหั้นนะ
แม่น อีกอย่างคือทางเอื้อยก็ยังอายุบ่หลายว่าซั้นซะ เราก็มีโอกาส
โดย โดย
มีโอกาสอยู่ เพราะว่าสิเริ่มต้นใหม่
โดย
สร้าง
โดย
สร้างครอบครัวใหม่ว่าซั้นซะ
โดย
บ่เป็นหยัง เป็นกำลังใจให้เด้อซะเด้อ
โดย
แม่น สู้สู้ว่าซั้นซะ
โดย
ก็ถามว่าลูกอยู่นำเพิ่นก็อย่า ลูกเราอยู่
โดย
ให้เพิ่นเบิ่งหั้นแหละ คันว่าเจ้าสิเอามาเลี้ยงเองก็พ่อกับแม่เจ้ามีบ่
โดย บ่
หะ เพิ่นเสียหมด
มีแต่พ่อ แต่เพิ่นก็ไปอยู่เรือนแม่ใหม่
เพิ่นก็ไปสร้างครอบสร้างครัวใหม่
โดย
หั้นเดะ ก็มีเอื้อยมีอ้ายบ่เจ้าซะ
มี เขาก็อยู่เรือนไผเรือนมันหมดล่ะ
หั้นเดะ สมมุติว่าเราสิ อั่น เอาลูกเต้าเมือจักสิปะไว้นำไผเนาะ
โดย
เผลอเผลอเราเมือย้านเพิ่นบ่รักบ่แพงคือแม่ย่าเพิ่นว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อันนี้ก็ปะให้แม่ย่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงแล้วก็ บัดฮอดยามเรามาแต่ไทยมาแต่ไสเราก็มาเยี่ยมเบิ่ง ลูกเรา เราถิ้มบ่ได้เดะสายเลือดเราเดะ
โดย โดยบ่ถิ้มแหละ
แม่น ก็เราก็ไว้ให้เพิ่นหั้นแหละ เพิ่นก็แพงอยู่ดอกลูกหลานเพิ่นเดะ
โดย
สายเลือดเพิ่น
โดย
ลูกเราก็อย่า เราก็เบิ่งซี้แหละ สมมุติคือเจ้าเอาผัดย้านเราสิไปหาเงินอยู่ไทยอยู่หยังก็ย้านยากเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งลูกแหน่
ยาก
เฮ็ดงานแหน่ แบบซี้เนาะ
โดย โดย
อืม สมมุติคือเจ้านี่เปิดใจนี่ก็หาคนโอ้คนลมอยู่ทางใดเกาะ มัก มัก
ฝั่งลาวก็ได้ ฝั่งไทยก็ได้
แบบว่าขอแต่จริงจัง
ขอแต่บ่เจ้าชู้
ขอแต่บ่เจ้าชู้เนาะ
โดย
เว้าง่ายง่ายไผก็อยากรักเดียวใจเดียวหั้นแหละเนาะ
โดย
จักสิว่าจั่งใด
โดย เราก็รักใจเดียวใจเดียว แต่ว่าเขาอะบ่ได้ใจเดียวหั้นนะ เขามันหลายใจ
อืม โดยโดยโดย ก็เว้าบางคนเว้า โอ้ ข้อยรักมักเจ้าเดะ อันนี้ แต่เพิ่นว่ามีอีกเนาะ ก็บ่เอาเดะแบบซั้นเนาะ
โดย โดย
คือ คือหลังจากที่เจ้าเปิดใจมานี่ก็โดนเติบแล้วบ่
ประมาณสิบ สิบกว่าวันนี่แหละ
โอ้ ก็สิเกือบว่าฮอดสองอาทิตย์พู้นแหละเนาะ ก็มีคนเข้ามาโอ้ลมอยู่บ่
โดย มีอยู่
ก็พอได้คุยเนาะ
คุยแบบม่วนไปวันวัน
อืม เว้าง่ายง่ายก็พอบ่เหงา
แต่ก็ยังบ่มีคนแบบ มาจริงใจ ยังบ่มี
อืม สิถามว่า เอ้อ มาจริงจอกจริงใจเว้าสิหมั้นสิขอยังบ่มี
บ่ บ่มี
อืม โดยโดยโดย ก็เข้าใจเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็ โดยโดย ก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็ตัดสินใจคือว่าสิ้นปีใหม่นี้ก็สิลงไทย
โดย
ก็ถามว่าเฮ็ดงานหยังยังบ่รู้บ่
ยังบ่รู้
หั้นเดะ ยังเพื่อสิหางานแหน่ ก็พี่น้องอยู่ไทยเพิ่นก็มีบ่ซะเอื้อย
บ่
บ่มี
มีแต่หมู่
มีแต่หมู่
โดย
ก็บ่เป็นหยัง เรามีหมู่อยู่พู้นเราก็แชตหาลมกันแล้วก็
โดย
ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นเอาเนาะ
โดย
ค้นหาอยู่พู้น ก็บ่เป็นหยังเนาะ ให้ทางเอื้อยเพิ่นสมหวังในความรักในครั้งนี้เนาะ ก็บ่ให้ผิดหวังว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าการที่ว่าเราได้เลิกราหรือว่าเรา อ่า เฮ็ดใดเกาะ เขามีแบบว่าเราเจ็บมาหลายแล้วเนาะ เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย
ในการถูกที่ว่า โอ้ย ผัวบอกเลิกมันก็ถือว่า อั่น สมควรเติบอยู่เนาะ เราก็บ่อยากถูกเดะเฮ้ย
โดย
เป็นไผก็เจ็บปวดคือกันเดะ อยู่อยู่ผัดเอาลูกเอาเต้าอยู่ในเรือนบัดโทรมาบอกเลิกกันเด้อว่าข้อยบ่รักบ่มักซี้ก็
โดย
บ่ติไผแหล้วเนาะ ถูกไผก็
โดย
ก็ญ้อนว่าเราก็ครอบว่าบ่มีเงินมีคำแล้วให้ผัวไปหาเงิน
โดย
แล้วไปผัดมีผู้สาวซะ ก็เลยอย่าเพิ่นเนาะ
โดย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ตั้งใจ
โดย
หาเอาใหม่ว่าซั้นซะ
โดยเราก็
เราก็ยังงามอยู่ดอก <laughs>
เราก็ยอมรับใน อั่น ชะตากรรมเรา
แม่น หรือว่าเกิดมาบ่คู่กันก็อย่าเนาะ
โดย
รู้จักกันก็พอ หลายก็บ่น้อยแท้แหละ รู้จักกันก็เนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังซะ
อยู่นำกันมาเก้าปี
เก้าปีพู้นบ่
โดย
โอ้ ก็ถือว่าโดนเติบนะ
ปีนี้เป็นปีที่เก้า
ก็ปีที่เก้าก็ปี ปีเลิกเลย
โดย
โอ้ หรือว่าเอื้อยบ่ได้เบิ่งหยังบ่ ย้านว่ามันมีในให้เราจีกแยกกันบ่ หรือว่าอดไปอีกมันสิเป็นเนื้อคู่กันอีกบ่ หรือว่าจั่งใด
อันนี้ก็ บ่ได้ไปเบิ่ง
สมมุติว่าคันเพิ่นกลับมาหาเราเดะ เจ้า เจ้าสิเอาบ่ คิดในใจเจ้า
ตอนนี้หาใจหาบ่ จักแลอนาคตก็บ่รู้
เราก็ยังบ่รู้เนาะ
โดย
เพราะว่าอีกอย่างเราได้ยินแบบ เราได้ยินหรือว่าเราได้เห็นการเขาเว้า การเขาเฮ็ดใส่เรานี่ มันเฮ็ดเราอิ่ม เราเปิด เราเบื่อเนาะ
โดย
แบบ โอ้ กูคือกะเดี้ยกะด้อแท้ เขาจั่งบ่รักบ่มักเราแบบซี้หั้นนะเนาะ
โดย
มันได้เป็นอันว่าเจ็บปวดคือกัน แล้วก็เลยแบบว่า เออ กูก็สิบ่เอาคือกันว่าซั้นซะเนาะ
โดย
ในเมื่อเขาเอ่ยปากมาว่าบ่เอาเราเดะเนาะ
โดย
เราก็สิฝืนไปอยู่เฮ็ดหยังว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อืม แม่นแม่น ก็เข้าใจความรู้สึกของเอื้อยเลยเดะ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงคือกันเนาะ ไผก็บ่อยากถูกว่าซั้นซะเนาะ
โดย
โดยโดย อ่า ทางน้องก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเด้อซั้นเด้อ
โดย
อ่า ขอขอบใจที่ว่าเอื้อยให้การสัมภาษณ์ โดยโดย อ่า สบายดีเด้อ โดย สบายดี